สวัสดีครับ ผมเปา P&N Koi นะครับ วันนี้เราจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ P&N Mix Fit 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 นะครับ P&N Mix Fit นั้นดียังไง 1 เลยนะครับ ช่วยควบคุมเชื้อโรคในลำไส้ 2 ช่วยในเรื่องของการดูดซึมสารอาหาร เวลาคุณเอาไปคลุกกับอาหาร แล้วทำให้มันดูดซึมแต่อาหารตัวนั้นได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และก็ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันเชื้อโรคในลำไส้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการผสมอาหารปลาพร้อม P&N Mix Fit ให้ดูกันนะครับ ว่าทำยังไง เดี๋ยวเราจะมาทำการผสมอาหารปลากับ P&N Mix Fit กันนะครับ เริ่มต้นจากอาหารปลานะครับอาหารปลาที่เราเตรียมไว้นะครับ ประมาณเกือบ 500 กรัมนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ P&N Mix Fit นะครับ นี่เปิดกันเลยครับ สดๆ ใหม่ๆนะครับ นี่1ช้อนโต๊ะก็ประมาณ 15 กรัมนะครับ ใส่เกินได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสหลังจากนั้นก็ฉีดพ่นน้ำเลยครับ ให้ทั่วปุ๊บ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 หลังจากทำการฉีดพ่นน้ำเสร็จเราก็ทำการคลุกนะครับคลุกให้เข้ากันเผื่อบางจุดก็ยังไม่เข้าก็พ่นน้ำเพิ่มไปหน่อยนะครับ พอหมาดๆนะครับคนเข้าไปได้เลยปึ๊บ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 คลุกให้เข้าเนื้อนะครับเสร็จแล้วก็ทำการผึ่งให้แห้งนะครับ สัก 5-10 นาทีนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยนำไปให้อาหารปลากันนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการผึ่ง P&N Mix Fit และอาหารปลาที่ผสมรวมกันแล้ว 5-10 นาที เดี๋ยวเราจะทำการโชว์การให้อาหารปลานะครับ นี่ครับ ดูน้องชากอยครับนี่ กินกันโอ้โหอร่อยอร่อย นอกจากปลากินแล้วได้สารอาหารที่ครบถ้วนแล้ว ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันเชื้อโรคของตัวปลาด้วยอีกด้วย จะสังเกตได้ว่าปลาที่บ้านผมจะแข็งแรงสดชื่นมาก เป็นหนึ่งในตัวช่วยที่ทำให้มีการกระตุ้นในการอยากอาหารมากยิ่งขึ้นด้วย ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่รักปลาเหมือนที่ผมรัก และจะมีเหตุผลอะไรที่คนจะไม่เลือก P&N Mix Fit เหมือนที่ผมเลือกครับ